หนิงเป็นคนเคารพความรู้สึกของตัวเองและแสดงออกอย่างตรงไปตรงมา ถ้าเรายังโกหกตัวเราเองอะเราจะหาความจริงใจจริงจังกับอะไรไม่ได้เลย อยากเป็นนางงามอยากเป็นนักการเมืองไม่มีอยู่ในหัวเลยว่าอยากเป็นนักแสดงอยากเล่นการเมืองชอบ
คุยกับจัน EP นี้เราจะมาพูดคุยกับผู้หญิงที่เก่งและแกร่งมากๆเลยนะคะ อย่างพี่หนิงปณิตา อย่างที่ทราบกันดีว่าพี่หนิงเป็นนางร้ายตัวแม่ของวงการบันเทิง เพราะทุกบทบาทที่เธอได้รับ มักจะตีบทแตกได้ทุกครั้ง พี่หนิงอยู่ในวงการมานานมากๆ ตั้งแต่เป็นนักแสดงสู่การผันตัวมาเป็นผู้จัดละคร แต่เชื่อไหมคะว่า เธอไม่ได้มีความใฝ่ฝันว่าจะเป็นนักแสดงตั้งแต่แรก พี่หนิงมีความใฝ่ฝันว่าอยากเป็นนางงาม อยากเป็นนักการเมือง แต่แล้วเมื่อชีวิตต้องเลือกเดิน เพราะเพื่อช่วยคุณแม่หารายได้ เธอจึงเลือกการเข้าวงการบันเทิง ชีวิตของผู้หญิงที่ชื่อหนิงปณิตาจะเป็นอย่างไร ไปคุยกับพี่หนิงกันค่ะ
เร็วขึ้นอะเหมือนเราไปจับความรู้สึกเขาเร็วมันเลยทำให้เราอะกลัว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่หนิงค่ะขอย้อนกลับไป
โอ้โหย้อนเรื่องอะไรเนี่ย
ย้อนนานย้อนนานมากพี่หนิงเข้าวงการบันเทิงมาได้ยังไงคะ
ตายแล้ว เดี๋ยวนะน่าจะเริ่มจากถ่ายโฆษณาก่อน เรียกได้ว่าจริงๆยุคนั้นหนิงเป็นเจ้าแม่โฆษณาเหมือนกันนะได้งานโฆษณาเยอะมากจนได้มีโอกาสมาแคส ละครที่ช่อง7แต่ในยุคที่หนิงเข้าวงการอ่ะมันเป็นยุคที่ใครจะอยู่ที่ช่องก็ต้องไปผ่านการเล่นละครจักรๆวงๆก่อนแล้วก็ค่อยมาเล่นละครปกติก่อนเหมือนแบบ ไปผ่านสนามทดสอบก่อนค่ะ
แสดงว่าตอนนั้นน่ะที่เราเข้าวงการคือเราเข้าโมเดลลิ่งก่อน
หนิงไม่มีโมเดลลิ่งอ่ะเป็นอะไรที่แปลกมากก็คือถ้าจุดเริ่มอ๋องั้นก็ต้องย้อนไปจุดเริ่มต้นจริงๆคือหนิงเป็นเด็กที่แบบว่าไปเรียนที่ภัทราวดีเธียเตอร์ก็คือเป็นคนชอบเต้นตั้งแต่เด็กๆแล้วก็มีโอกาสไปเรียนก็เหมือนเด็กไปเรียนเต้นเข้าคลาสเรียนแล้วก็ในภัทราวดีเธียเตอร์เองเนี่ย ครูเล็กท่านจะมีการให้สอบทุกปีแล้วเขาก็จะหาเด็ก ที่สามารถจะอยู่ใน theater แล้วก็ ไม่ต้องเสียตังค่าเรียนเลยแล้วก็ แต่ว่าจะต้องแบบร่วมในงานแสดงของ theater นอกจากไม่เสียตังค่าเรียนได้มีโอกาสร่วมในงานแสดงของ theater แล้วเนี่ยบางทีที่ theater รับงานที่ไหนอ่ะเราอ่ะเวลาไปเต้นไปโชว์อ่ะเราก็จะได้เงินด้วย นั่นแหละมันก็เลยน่าจะจากจุดเริ่มต้นตรงเนี้ย แล้วหนิงเข้าไปเรียนได้ปีหนึ่งหนิงก็มีการสอบ ก็ได้เข้าไปอยู่ในกลุ่ม ของคนที่ได้เป็นนักแสดงใน theater แล้วก็ได้ไปออกงานไปเต้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะ มีแบบ เขาเรียกว่า production house มาเห็นก็เรียกไป cast โฆษณาเป็นคนไม่เคยมีโมเดลลิ่งแปลกมากไม่เคยมีโมเดลลิ่งไม่ได้มีผู้จัดการ
แสดงว่าตั้งแต่เด็กๆอะเรามีความคิดอยู่แล้วว่าอยากเข้าวงการบันเทิงไหมคะ
ไม่ค่ะไม่อยากเข้าวงการบันเทิงแต่เป็นคนชอบเต้นอยากเป็น ในวัยเด็กที่ไปเรียนเต้นเนี่ยอยากเป็น choreograph ซึ่งแปลกมากสำหรับเด็กคนอื่นๆอยากเป็นคนออกแบบท่าเต้นอยากเป็น choreograph อยากเป็น ผู้กำกับอยากทำงาน production เบื้องหลัง นั่นคือจุดเริ่มที่ชอบแล้วก็อยากเป็น นางงาม
โอ้
ไม่เคยอยากเป็นนางงามอยากเป็นนักการเมือง ไม่มีอยู่ในหัวเลยว่าอยากเป็นนักแสดง
จนกระทั่งมาเล่นละครเรื่องแรก
ค่ะ
ณตอนนั้นน่ะมันรู้สึกยังไงคะจากการที่เราถ่ายโฆษณามาแล้วอยู่ๆมาเป็นละครแล้ว
จริงๆก่อนได้มาเล่นละครเรื่องแรกตอนเรียนจบมาทำงานเป็น ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศด้วยนะ
อ่า
แต่ว่าอยู่ใน part ของ ทางฝั่งการเมืองไม่ใช่ใน part ของกระทรวงการต่างประเทศ อ่าฮะเพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกอะอยากเล่นการเมืองชอบพอเรา
อืม
มีคนมาเห็นเราไปเรียนเต้น
อ่า
ใช่ป่ะแล้วก็ไป cast โฆษณาแล้วได้ตังค์จากการถ่ายโฆษณา จนได้มาเล่นละครอ่ะมันเป็นจังหวะพลิกผันที่เราอ่ะจะต้องเลือกละ ว่าเราอ่ะจะอยู่ทางไหนไอ้ทางการเมืองก็อยาก ไอ้ทางที่แบบจะได้เข้าสู่วงการบันเทิงเพื่อจะได้มาเป็นแบบ ผู้กำกับหรือการออกแบบท่าเต้นหรืออะไรใดๆที่มันอยู่ในหัวเราตั้งแต่เด็กๆอ่ะมันเป็นสองทางที่เราต้องเลือกอ่ะแต่บังเอิญว่าจังหวะช่วงนั้นน่ะมันเป็นจังหวะช่วงที่จริงๆครอบครัวเราเองก็มีปัญหาพอสมควรคือพ่อแม่เลิกกันเนอะเราก็แค่รู้สึกว่าถ้าอะไรที่เราหารายได้ได้มากแล้วเรา support แบ่งเบาคุณแม่ได้บ้างอะไรเงี้ยก็ควรจะต้องเลือกทางนี้นะอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นที่ทำงานอ่ะ เงินเดือนมันแค่ 8,000 กว่าบาทเองมั้ง มันไม่น่าที่จะพอใช้อะไรเงี้ยแต่ตอนที่เราทำงานเป็นแบบพรีเซนเตอร์โฆษณา ถ้าผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นแบบเกี่ยวกับ skincare หรือผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความสวยความงามโหเราได้เงินเยอะมากก็เลยตัดสินใจว่าเป็นดาราไปละกันทั้งที่จริงๆตอนนั้นนะถามว่าชอบไหมไม่ได้ชอบแต่แค่ว่าอยากได้เงินมาช่วย support แบ่งเบาคุณแม่ได้บ้างแล้วมันก็ลากยาวมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะสมัยก่อนเจอคุณเล็กภัทราวดี มีโอกาสเจอพี่ไก่วรายุทธบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ โอ้ยเอ่ยชื่อมายุคนั้นที่เป็นลูกศิษย์ครูเล็กภัทราวดีก็เป็นตัวพ่อตัวแม่เหมือนกันนักแสดงที่เก่งๆตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้รู้สึกถึงความตื่นเต้นว่า อุ้ยตื่นเต้นจังอะไรอย่างเงี้ยเจอดาราเจอนู่นเจอนี่ไม่แค่รู้สึกเหนื่อยกับการถ่ายละครแล้วแบบไม่ได้กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยอดหลับอดนอนเพราะสมัยก่อนถ่ายละครมันเหมือนถ่ายไปออกอากาศไปแล้วจังหวะช่วงที่หนิงเข้ามาเล่นมันก็เป็นจังหวะ ดีตรงที่ว่าได้งานเยอะมากถ่ายทั้งหนังจักรวงแล้วก็ได้ไปเล่นละครเย็นเล่นละครกลางคืนคือแบบเอาว่า เหมาเรียบอะเหมาเรียบหมดเหมือนกันอ๋อค่ะ
ในระหว่างถ่ายละครมันมีความคิดหนึ่งไหมคะว่าฉันจะเดินตามความฝันในการเป็นนางงาม
ไม่ความคิดนั้นไม่ได้เคยได้เป็นเลยเพราะรู้อยู่แล้วว่าตัวเตี้ย แค่ชอบ
อ่า
แต่รู้ว่าไม่มีทางเพราะว่าตัวเตี้ยแค่นั้นเองก็คือแค่จะ ดูติดตามอะไรเงี้ยแล้วรู้แล้วเราพอรู้ว่ามันไม่ใช่ทางของเราหนิงก็จะไม่เอาตัวหนิงลงไปอินมากขนาดที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันกลายเป็นความกดดันที่เราอยากทำแล้วเราทำไม่ได้แต่ถามว่าชอบไหมชอบแล้วเวลาถ้าสมมติว่ามีโอกาสช่วงทำพิธีกรอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสได้สัมภาษณ์นางงามก็จะแบบตื่นเต้นเป็นพิเศษแค่นั้นแต่ไม่ได้เอาตัวลงไปโถมแบบ ให้เรารู้สึกทำไมเรายังไม่ได้ทำสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นวันนี้ก็ต้องยกให้คุณธัญญาสิคะ <laughs> เขิน
ยังไงคะประทับใจเขายังไง
เป็นอะไรที่เล่นด้วยกันแค่5ฉาก6ฉาก 6ฉากเท่านั้นแต่อยู่ๆมันสร้างไวรัลสร้างกระแสสร้างคนที่น่ารักน่ารักติดตามเราได้เยอะมากคือต้องบอกอย่างนี้ว่าในยุคหนึ่งเองช่วงที่แบบพีคที่ดังมากๆเนี่ยแล้วต้องไปออกงานคือยุคหนึ่งอะถ้าใครพีคแล้วดังมากๆมันจะมีงานจ้างทุกอาทิตย์ทุกเสาร์อาทิตย์เราจะต้องไปโรดโชว์เขาใช้คำว่าโรดโชว์นะอุ้ยเล่าแล้วดูแก่แก่ไปโรดโชว์แต่เราก็จะรู้แหละว่าเราจะมีแฟนคลับมีอะไรแต่ยุคนั้นอะความเป็นนางร้ายจะไม่ค่อยมีแฟนคลับเพราะส่วนใหญ่แฟนคลับเนี่ยจะไปถมอยู่ที่พระเอกนางเอกเท่านั้น แต่ถามว่าความดังมันสามารถเรียกแขกให้มาดูมางานแล้วก็ได้งานได้ ไม่เคยจะมีแบบแฟนคลับเป็นของตัวเองคือมีแต่ไม่ใช่เป็นด้อมแบบหูใหญ่มากก็จะมีน้องแฟนคลับอยู่กลุ่มหนึ่งที่จนวันเนี้ยแต่งงานมีลูกมีสามีก็ยังเป็นแฟนคลับอยู่ก็มีแต่มันก็จะเป็นกลุ่มเล็กๆเพราะเราไม่ใช่พระเอกนางเอกแต่ทุกวันเนี้ยมันเหมือนอยู่ๆเราก็มีสิ่งนี้ขึ้นมา มันก็เป็นอะไรที่แบบอ๋อความรู้สึกนี้เองมันเป็นแบบนี้นี่เองกับความรักที่แบบ เขารักเราโดยที่ไม่มี ไม่มีอะไรเราไม่ต้องทำอะไรให้เขาเขาก็รักเราอะไรอย่างเงี้ย
ในหลาย ๆ ครั้งที่เราเจอดราม่าเจอข่าวเจออะไรแฟนคลับเขาพูดกับเรายังไงบ้างคะ
ไม่ต้องไปสนใจยังไงยังไงหนูก็อยู่ข้างพี่เสมอ สิ่งที่ทำให้ มาชอบพี่ก็เพราะว่าตัวของพี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้จริงๆหนิงก็ไม่เคยถามชัดๆนะว่ามาชอบเราจริงๆมันเพราะอะไรเพราะมันเป็นการเล่นซีรีส์กันแค่5ฉาก6ฉากที่แบบเป็นการที่คุณธัญญาโทรมาแล้วก็แบบชวนว่าเฮ้ยมาเล่นด้วยกันหน่อยมันเป็นโปรเจกต์ของเขา แล้วเราก็ไม่คิดแล้วมันเป็นโปรเจกต์ที่เขาจะทำเพื่อปั้นเด็กแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นว่ามาดังกันเองอะไรอย่างเงี้ย ทั้งนี้ที่จริงๆในช่วงอาชีพที่ผ่านมาช่วงหลังๆจากการที่เราเองเราไม่ได้อยู่ในฐานะของนักแสดงมาอยู่ในฐานะผู้จัดอ่ะมันเป็นสิ่งที่เราอ่ะต้องปั้นให้เด็กมันเกิดแล้วเราก็จะเห็นด้อมๆของเด็กๆเนี่ย เราก็มีความสุขที่เด็กที่เราปั้นมามีด้อมอ่ะแต่ feel มันไม่เหมือนกันกับการที่เรามีด้อมเป็นของตัวเองอ่ะ
มันมีคำพูดไหนของเขาไหมคะที่รู้สึกว่าใจฟูที่สุดเลย
เราก็ถามเด็กๆว่าจริงๆเราชอบเราอ่ะเพราะอะไรเขาบอกว่า พอเท่าที่แบบซาวเสียงมาเขาบอกว่าบางทีจริงๆการที่มันมารวมกลุ่มมันอยู่เนี้ยมันเหมือนแบบแต่ละคนก็จะมีความ suffer อะไรบางอย่างแต่เหมือนเราอะทำให้ทุกคนอะสามารถแบบ ยิ้มได้อะไรเงี้ยเราก็เลยไม่รู้ว่าหรอตัวเราเนี่ยนะสามารถทำให้คนอื่นยิ้มได้ทั้งจริงๆตัวหนิงเองหนิงคิดว่าหนิงเป็นคนค่อนข้างแบบจริงจังกับการทำอะไรทุกอย่างพอสมควรอะไรเงี้ยค่ะ
ย้อนกลับไปในยุคแรก ๆ ในการเป็นดารา การที่เราจะไปคบหากับใครเรื่องหัวใจมันจำเป็นจะต้องปิดไหมคะในยุคนั้น
อ๋อถ้าเป็นหนิงเหรอคะหนิงไม่ปิดหนิงเป็นคนแหกกฎในยุคนั้นเสมอเสมอ
ใช่
หนิงเป็นคนเคารพความรู้สึกของตัวเองและแสดงออกอย่างตรงไปตรงมา ตั้งแต่แรกๆเสมอเสมอยุคนั้นถ้าใครไปทำศัลยกรรมจะต้องพูดว่าไปดัดฟันมาผอมลง แต่ถ้าเป็นหนิงปณิตาอ๋อใช่ไปทำจมูกมาไปนั่นนี่ไปคือหนิงเป็นคนไม่เคยปิดเลย แม้กระทั่งโดนว่าโดนผู้ใหญ่ตำหนิว่าไม่ควรพูดแบบนี้ไม่ควรทำแบบนี้มันจะทำให้เราอ่ะเป็นคนดูภาพพจน์ที่แรงมันไม่ได้มันต้องเป็นไปตามสูตรแบบนี้แต่หนิงอะไม่เพราะสิ่งหนึ่งเลยที่หนิงไม่รู้มันเกิดขึ้นจากอะไรถ้าเรายังโกหกตัวเราเองอ่ะเราจะหาความจริงใจจริงจังกับอะไรไม่ได้เลย หรือแม้กระทั่งตอนนั้นที่มีแฟนในยุคนั้นหนิงก็มีข่าวว่าหนิงตีกับนางเอกต่างช่องเพราะแย่งพระเอกคนเดียวกัน ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยต่างช่องเนี่ยยิ่งไปมีแฟนต่างช่องเนี่ยไม่ผิดมหันต์เลยนะ แต่หนิงก็ไม่สนใจหนิงก็พูด ทุกอย่างตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้น เสมอ
เคยเจอดราม่าที่หนักสุดๆไหมคะในสมัยนั้น
ก็แรงนี่แหละความแรง
เออ
ไม่อายเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยทำจมูกมาทำศัลยกรรมมา แรดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะแบบอุ้ยเปิดตัวผู้ชาย แต่ถ้าคนที่ด่าหนิงคำนั้นวันนั้นอะ ลองให้ไปแบบว่า search ประวัติหนิงดูตั้งแต่วันนั้นจนวันเนี้ยนี่คือเรียบร้อยมากอะ
ตัวตนจริงๆเราไม่ได้แบบเป็นคนแรง
ไม่อะแต่หนิงเป็นคนเคารพความรู้สึก ที่เป็นความจริงแล้วชัดเจน และคนที่ด่าๆนี่ไงทั้งหลายนะ ไปทำศัลยกรรมมาอย่างนั้นอย่างนี้ทุกวันเนี้ยไอ้ที่ด่าๆนะ ทำหนักกว่านี้
เออ อะไรทำให้เราอยู่ในวงการได้นานคะ
หนิงว่า ความจริงใจ ที่หนิงมีให้กับ ทุกอย่าง จริงใจในที่นี้คือหนึ่งหนิงจริงใจและจริงจังกับการทำงานหนิงเคารพบทบาทและหน้าที่และสิ่งที่หนิงได้รับความรับผิดชอบมา งานที่ดีอ่ะจะเป็นตัวปกป้องเราเสมอทุกงานที่หนิงได้รับหนิงจะทำมันด้วยความตั้งใจมากๆไม่ว่าหนิงจะถนัดหรือไม่ถนัดหรือไม่ว่าจะทำเป็นหรือทำไม่เป็นถ้าได้รับมาได้โอกาสมาหนิงจะทำให้มันดีที่สุดหนิงก็เลยกลายเป็นคนจริงจังกับการทำงาน และสำคัญที่สุดเลยนะหนิงจะไม่ลืมคนที่มีส่วนผลักดันหนิงไม่ว่าจะเล็ก หรือจะน้อยหรือจะสนับสนุนหนิงในด้านใดในวันที่หนิงอ่ะไม่มีอะไรเลย มันก็คือความชอบของหนิงตั้งแต่เด็กอยู่แล้วไงที่หนิงบอกว่าหนิงอยากเป็นผู้จัดเป็นผู้กำกับ ไม่ใช่ผู้จัดด้วยแหละคำว่าผู้จัดไม่มีอยู่ในหัวก็คือเป็นผู้กำกับเป็นคนออกแบบงาน production โอเคใน part ของการอยากจะเป็นคนแบบ choreograph ท่าเต้นหนิงเป็นไม่ได้เพราะว่า พอเรียนมาถึงจุดหนึ่งหนิงก็เกิดอุบัติเหตุทำให้หนิงเต้นต่อไม่ได้อันนั้นมันก็เป็น feel ที่แบบ fail แดกในหัวสมองหนิงมากว่าหนิงเป็นไม่ได้ดังนั้นจุดหนึ่งที่หนิงอยากรู้สึกว่าจะต้องเป็นให้ได้ นางงามก็เป็นไม่ได้ละก็คือแต่ต้องทำงาน production ให้ได้แล้วพอวันหนึ่งที่ตัดสินใจว่าจะแต่งงานจะมีครอบครัวเราก็รู้สึกว่ามันก็คงไม่ใช่งานด้านการแสดงนะในยุคนั้นที่เราเริ่มจะแต่งงานว่ายุคนั้นเขาก็จะไม่ค่อย ดาราที่แต่งงานแล้วอ่ะส่วนใหญ่ก็จะแบบ ล้มหายตายจากจากวงการบันเทิงไปอะไรเงี้ย
งานมันหดจริงไหมคะหลังจากแต่ง
สำหรับหนิงหนิงไม่ว่ะสำหรับตัวหนิงเองหนิงไม่มันอาจจะด้วยความที่เราเป็นตัวเราค่อนข้างชัดเจนบางอย่างแล้วเราก็จะพยายามปรับตัวทุกอย่างให้มันไว ตามสิ่งที่มันต้องปรับตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนั้นน่ะใจอะคิดว่าถ้าสมมติว่า จะต้องแต่งงาน สิ่งที่ต้องแต่งงานแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อยากเป็นคนที่ไร้ค่า ว่าแต่งงานปุ๊บต้องเป็นแม่บ้าน ดูแลลูกเราต้องเตรียมแพลนตรงนั้นในการทำอะไรล่ะ หนึ่งเราก็ทำงาน production สิแปลว่างาน production เราก็ยังอยู่ในแวดวงวงการบันเทิงที่เราก็ยังได้เจอคนคุ้นเคยที่เราได้ทำงานเราก็ไม่ต้องหายไปไหน และช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่จริงๆหนิงเริ่มทำธุรกิจมาตั้งแต่เร็วมากนะตั้งแต่แบบ อายุ30ต้นๆหนิงก็เริ่มทำธุรกิจในการนำเข้าผลิตภัณฑ์จากเกาหลีเข้ามาขายในเมืองไทย เราก็คิดว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราจะต้องไปทำธุรกิจอย่างเดียวเราชื่อเสียงหายเราจะขายของยังไง
เออ
ถูกปะมันก็ต้องคีปตัวเองให้อยู่ในวงการบันเทิงให้ได้แต่เป็นดาราเอ๊ะไม่ใช่ละงั้นฉันต้องทำงาน production เป็นผู้จัดให้ได้
อืม พอทำแล้ว feeling มันต่าง
โอ้โหนึกว่ามันจะง่ายถ้าเลือกได้วันนั้นน่ะเป็นดาราต่อไปเนี่ยทุกวันเนี่ยงานจ้างเพียบ เพราะว่ามันยากมากเลยนะทั้งที่คลุกคลีอยู่ในวงการบันเทิงในฐานะดารามาตลอดอะแต่งานเบื้องหลังที่เรารู้สึกว่าเราฝันอยากจะเป็นอะโอ้โหมันยากแบบมันคือรับผิดชอบทุกจุดทุกส่วนอะ มันไม่ใช่แค่ว่าได้รับงานมาแล้วก็ เอาทีมงานคนนั้นคนนู้นคนนี้มาทำอะยากที่สุดคือเราต้องเป็นผู้ที่แก้ปัญหาให้ได้ ในปัญหาที่เกิดรายวันแล้ววันละไม่รู้กี่เรื่องกลายเป็นต้องมานั่งเรียนกระทั่งว่าเขียนบทเขียนยังไง จัดไฟจัดยังไง ตัดต่อทำยังไงลงซาวทำยังไง เราจะได้รู้ว่าวิธีการแก้ปัญหาคืออะไร เพราะว่าถ้าเราเป็นผู้จัด แล้วเราไม่สามารถบอกวิธีการแก้ปัญหาได้แล้วเราอ่ะคือเด็ก ที่ขึ้นมาเป็นผู้จัด แล้วเราก็ดันเลือกทีมงานที่แบบ ตัวพ่อตัวแม่เขาจะฟังเราไหมอะเราก็จะกลายเป็นคนที่แค่มีเงินจ้างให้เขาทำอันนี้ซึ่งเป็นนิสัยไม่ดีเลยนะที่ต้องระวังเอาไว้มากๆเลยว่าแบบจะไปคาดหวังกับคนว่าเธอต้องทำได้สิเธอต้องทำได้สิฉันยังทำได้อะ เพราะคนบางคนไม่เหมือนกัน บางคนเขาก็จะทำในส่วนของเขาแค่นั้นนั่นคือ passion ของเขาแต่เราดันเป็นคนที่ต้องคอยแก้ปัญหาตลอดเวลา แล้วอยากจะเป็นคนที่แก้ปัญหาที่แบบมีความรู้ด้วยไม่ใช่แบบสักแต่ว่าพูดหรือสักแต่ว่าอะไรคืออยากให้คนเชื่อถืออะ
อย่างตอนนี้คนไม่ค่อยดูทีวีเลยการที่เป็นผู้จัดละครมันมีผลไหม
ความโชคดีก็คือดันไปขอเบรกงานไว้ก่อน <laughs> เลยไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองไม่มีงานไง คือในจังหวะช่วงที่ครอบครัวมีปัญหาแล้วก็น้องต้องเราต้องอยู่ใกล้ชิดกับลูกเราเนี่ยณวันนั้นเนี่ยจริงๆแล้วหนิงมีงานเยอะมากนะ คือในขณะที่ผู้จัดหลายๆคนบอกว่าไม่มีงานแต่หนิงยังได้โปรเจกต์จากช่องหลายเรื่องอยู่นะ แต่หนิงเองเป็นคนที่ขอเบรกว่าหนิงทำไม่ได้ตอนนี้เพราะหนิงต้องการเอาเวลาทั้งหมด อยู่กับลูกหนิงก่อน
ต้องชื่นชมในความเก่งของพี่หนิงจริงๆนะคะ เป็นคนที่ศึกษาทุกอย่างอย่างจริงจัง ทุ่มเททุกงานที่ได้รับ ไม่แปลกที่ยังคงมีแฟนคลับที่รักและคอย support เสมอ สำหรับคุยกับจันใน EP หน้า เราจะยังคงอยู่กับพี่หนิงกันต่อ กับบทบาทของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ตอนนั้นตัดสินใจอย่างไร คิดหนักแค่ไหน ติดตามได้ในคุยกับจันในวันจันทร์หน้านะคะ